สวัสดีครับ เข้าสู่พายช่องพายถุงเงินนะครับ สวัสดีนะครับผม วันนี้พ่อฟานได้พาน้องถุงเงิน มาเดินเล่นนะครับ ผมออกมาเดินออกกำลังกายกินต้นไม้ไผ่กินหญ้าข้างทางนะครับ ผมเพราะว่าช่วงนี้ บ้านของน้องถุงเงินทำนากันนะครับ ผมทำนาแล้วไม่มีที่จะลงนะครับ ผม ก็เลยเอาออกมาเดินออกกำลังกาย แล้วก็ไปกินต้นไม้ไผ่นี่ครับ ผมที่เราจะพาน้อง เดินออกกำลังกายนะครับ นี่ไงถนนเส้นนี้ครับ ร่มรื่นครับ บรรยากาศตอนนี้กำลังร่มรื่นนะครับ ผม เราจะพาน้องมาเดินออกกำลังกายนะครับมาลูกมา จะพาน้องมาเดินออกกำลังกายนะครับ ผม เดินออกเดินเล่น เดินกินหญ้ากินต้นไม้ตามข้างทางมาเรื่อยๆนะครับ แม่ๆท่านไหนนะครับมาเข้ามาชมรับชมนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผม นี่ครับบรรยากาศที่บ้านน้องถุงเงินของเรานะครับ ที่ ดู เราก็จะมาปล่อยให้เดินกินนะครับ ผม เดี๋ยวปล่อยให้เดินกินหญ้าธรรมชาตินะครับ ผม โอ้ได้ไม้ไผ่ไม้ดูเบลเลอร์เลย ดู ต้นมะขามเทศนะครับ ผม เราก็ปล่อยธรรมชาตินะครับ แล้วแต่น้องจะเดินไปกินอะไรกินไม้กินอะไรไปเรื่อยๆนะครับ ผมแม่ๆ เอาละมา บรรยากาศเย็นๆนะครับ ตอนเย็นๆเราก็จะพาน้องมาเดินอย่างนี้นะครับ ถ้ามีเวลาเราก็จะมาแทบทุกวันนะครับ ผมแม่ๆ ช่วงนี้คงลงน้ำมูลไม่ได้ครับ เพราะว่าน้ำท่วมครับ น้ำมาแรงมากเลยครับแม่ๆ ลูกมา มา ลามา <coughs> ก็จะมาปล่อยน้องเดินกินไปเรื่อยๆนะครับ ข้างทางนะครับ ผมแม่ๆ มาหญ้า ไม่กินอ่ะไม่กินก็เดินมาเรื่อย นี่นะครับทรงผมน้องครับผม หนุ่มน้อยผมยาวครับผม น้องผมยาวมากนะครับแม่ๆ โอ้กินอะไรอีกเนาะ ได้ต้นตาลนะครับผม ต้นตาลมาหนึ่งก้าน ก็จะมาปล่อยน้องเดินกินหญ้าเรื่อยๆก่อนนะครับตอนเย็นนะครับ เพื่อน้องจะไม่ได้เครียดนะครับผม โอ้หักกิ่งมาเลย นี่นะครับแม่ๆผมน้องครับผม สวยมากครับ ลูกมา เจอเพื่อนแล้วเจอเพื่อนหมาแล้วเอา ไปไล่แล้วไปไล่แล้วไปไล่เพื่อนหมาแล้วนู่น นู่น ไปแล้วเอา ไปไล่แล้ว โอ้ไล่น้องหมาครับผมมาลูกมามา <coughs> มาลูกมา มามาไม่ต้องไปไล่หรอกมาลูกมา มามามา มาลูกมา มาแล้วมา มามามาเอา มาลูกมา มากินเครือนี่มา มากินเครืออยู่นี่มามา นี่เครือน้องชอบกินนะครับผม เครือนี้น้องชอบมากนะครับ เดี๋ยวจะเรียกน้องมากินตรงนี้มาลูกมา มานี่มา มาลามา มาละ มาลูกมา เดิน ออฟ นี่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 เออนี่ฮะ เจ็บแล้วบนสุบน เออ นี่ไงเครือนี่เครือไม่เห็นอีกไม่เห็นอีกมา เอานี่เอานี่ นี่เออ ข้างทางนะครับผมหญ้า ต้นไม้ไผ่ เราก็จะปล่อยน้องเดินตามอิสระนะครับผม น้องก็จะเดินไปกินไปเรื่อยๆครับผมเดินไปเรื่อยกินไปเรื่อย <coughs> มาลูกมามามา มาเร็วมามาทางนี้แล้ว มา มานี่เร็ว โอ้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 มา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  มาละมา มาลูกมามาทางนี้มา กินฝั่งนี้แล้วมามา มาละมา มา มาละมา พี่มาเร็ว มาลูกมา ไม่กินเลยไม่ไผ่มากินมามามาทางนี้มา มาลูกมามา หาหน่อไม้หาหน่อไม้หาหน่อไม้ บนสูงบน บนสูง เอาเจออะไร <coughs> ต้นกระถินนะครับผม กินลูกกระถิน อ้วนครับผม น้องอ้วน ตัวกลม น้องอายุ 5 ขวบ 5 ขวบ 6 เดือนนะครับผม 5 ขวบกับ 6 เดือนนะครับ น้องก็อยู่กับพ่อฟานมาตั้งแต่เล็กๆนะครับ แม่ๆ กลับไปนี้ก็จะพาไปอาบน้ำ ปล่อยกินหญ้าไปก่อน พามาเที่ยวข้างนอกหน่อย จะได้ไม่เซ็งบรรยากาศที่บ้าน <coughs> เอาน้องถุงเงินสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับ สวยแล้ว สวย ขาด้วยขา สวยๆหน่อย สวยหน่อยลูก ครับแล้วครับ ครับผม ครับผม ก่อนจบคลิปนี้ ถูกใจคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ Subscribe นะครับ ให้น้องถุงเงินของเราด้วยนะครับผม สวัสดีนะครับผม สวัสดีนะครับผม ยังกินอีก ยังไม่อยากกลับบ้าน <laughs> อยากกลับยัง กลับยัง ไม่กลับก็อยู่ต่อเด้อ พ่อจะกลับไปคนเดียวแล้ว พ่อจะกลับคนเดียวแล้วนะ มา ไปไหมนี่ มา จะไปก่อนแล้วเด้อ ไปก่อนแล้วเด้อ มาเด้อ โอ้ไม่สน มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อลามาเด้อมาเด้อลาเอ้ย มาเด้อเด้อ มามาเด้อมาเด้อ มาลูกมามา ไม่สนครับไม่สนไม่สนเลยไม่มาเลย จะอยู่เป็นช้างป่าหรือเปล่าเนี่ยอยู่นี่แหละงั้นพ่อกลับแล้วนะคนเดียวแล้วนะ ไปแล้วไม่สนเลยไม่สนใจพ่อเลย ก็ ขอจบเพียงคลิปแค่เพียงแค่นี้นะครับขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ